ครั้งแรกนะครับที่ฝึกให้กินนะครับ ฝุ่นข้าวโพด คือกินเก่งแต่ว่า ครั้งแรกนะครับ ที่ให้กินฝุ่นข้าวโพดนะครับผม คือควายนะครับ ยังบ่เคยนะครับ ได้ผ่านการฝึกซ้อมการกินมาก่อนเนาะนะครับ บ่ทันได้เคยให้กินมาก่อนนะครับ ครั้งแรกเลย ของเจ้าเงินนะครับ เจ้าเงินนะครับ ครั้งแรกเลย อันนี้ก็เป็นฝุ่นข้าวโพดนะครับ ยังไม่ได้คัดฝุ่นออกให้เลยนะครับ เอาให้หมดเลยนะครับ ถือว่ารู้สึกว่ากินดีมากนะครับ หลังจากกินหญ้าอิ่มๆ มา กินหญ้านะครับ กินหญ้าตอนเช้า ก็เลยมาลองให้มาแบบกินหลังกินหญ้าเสร็จนะครับ ก็ถือว่ากินดีนะครับ เป็นฝุ่นข้าวโพดนะครับ กิโลละ 3 บาท ไปซื้อจากโรงสีนะครับ แถวๆ ข้างๆ บ้านนะครับ เป็นเคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ควายของเรานะครับ อ้วน เนื้อหนังมาดีนะครับ สมบูรณ์นะครับ เห็นพี่ๆ นะครับ ในวงการควายนะครับ ได้แนะนำนะครับ ให้กินสูตรนี้ดูนะครับ พวกอะไรนะ ฝุ่นข้าวโพดนะครับ แถวภาคกลางมีเยอะนะครับ ก็เลยมีโอกาสไปซื้อมาให้เจ้าเงินกิน ถือว่ากินดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้เอาฝุ่นออกให้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีตัวเดียวนะครับ ที่เลี้ยงไว้ก็คือตัวเงิน เจ้าเงิน เจ้าเงิน เจ้าเงินนะ เพิ่งหลังจากกินหญ้าเสร็จตอนเช้าก็เลยให้มันทดลองกินดูว่ากินดีไหม ถ้ากินดีก็จะสั่งมาให้อีกนะครับ เนี่ยบอกนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ พี่ๆ เพื่อนนะครับ ท่านไหนมีฝุ่นข้าวโพดนะครับ หรือว่าโรงสีนะครับ โรงสีข้าวโพดอยู่ใกล้เคียง อยู่ใกล้บ้านเฮานะครับ ลองหามาให้วัวนะครับ วัวควายนะครับ ของพ่อแม่พี่น้องที่เฮาเลี้ยงไว้นะครับผม โลรู้สึกว่าอยู่ภาคกลางนะครับ ส่วนผมนี่ก็เลี้ยงควายอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับ อยู่ภาคกลาง ภาคกลางก็พวกเป็นเมืองเกษตรนะครับผม เป็นเมืองเกษตร แล้วก็รู้สึกว่าข้าวโพดนะครับ โรงสีจะหลายนะครับ ก็ซื้อง่ายนะครับ ซื้อง่าย มันอยู่ใกล้โรงสีก็ถือว่าซื้อง่าย ซื้อสะดวก ซื้อง่ายมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผม เนี่ย ถ้าท่านไหนอยู่ละแวกใกล้เคียงโรงสีนะครับผม ก็ลองนะครับ เอาฝุ่นข้าวโพดนะครับผม ซื้อมาลองสักกระสอบหนึ่ง เอามาลองนะครับ แล้วก็มาฝึกให้ควายเฮากินนะครับ วิธีนะครับ ในวงการพี่เพื่อนนะครับ ที่เขาเลี้ยงควายงามนะครับผม เขาให้แนะนำวิธีนะครับ ขั้นตอนฝึกให้ควายเฮากินพวกฝุ่นข้าวโพดนะครับผม กะใหม่ๆ เริ่มแรกเลยนะครับ ตัวไหนที่มันกินยากนะครับผม ตัวไหนที่มันกินยากนี่นะ เฮากะให้เขาอดหญ้า บ่ให้กินหญ้าก่อนนะครับผม ให้เขาบ่ให้กินหญ้า แล้วก็ให้ลองนะครับ ให้ลองอดหญ้า แล้วก็ให้ลองเอาข้าวโพดนะครับผม เอามาวางไว้ประมาณนี้ โดยที่บ่ต้องไปใส่น้ำ บ่ต้องผสมน้ำนะครับ ตั้งๆ นี่แหละ เฮาเอาเทนะครับ มื้อนี้ก็ซื้อมานะครับ เดี๋ยวให้ดูเบิ่งเนาะ ให้พี่เพื่อน ให้พี่น้องนะครับ ได้ชมกัน หรือมือใหม่นะครับ กำลังเลี้ยงควายอยู่นะครับ ส่วนผมเองนะครับ หนุ่มเกษตรเองก็เพิ่งมาเลี้ยงควายนะครับ ตามจริงแล้วก็บ่ทันได้มีความรู้หยังนะครับ รู้สึกว่าฝุ่นนี่บางเจ้าเขาเจ้าก็ไปคัดฝุ่นพวกนี้ออกนะครับ ก็จะเอาแต่พวกเมล็ดนะครับ พวกเมล็ด เมล็ดที่หลงเหลือ เมล็ดเหลืองๆ เขานะครับผม เนี่ย หรือว่าเฮาให้กินหมดเลยนะครับ ส่วนผมนั่นให้กินหมดเลย โดยที่บ่ต้องไปใส่น้ำ บ่ต้องไปแช่น้ำนะครับ เนี่ย หรือว่าจะลองผสมน้ำนะครับ แต่ว่าบางคนนะครับ เขาก็เอาไปผสมน้ำก็บ่รู้นะครับผม ก็มือใหม่มันคือกันนะครับ คือแนะนำพี่เพื่อนพี่น้องนะครับ ที่เลี้ยงควายนำกันเนาะนะครับ วัวขุน ควายขุน ควายเนื้อนะครับผม ถ้าโรงสีอยู่ใกล้บ้านนะครับ ก็ลองไปซื้อมาให้วัวควายเฮาลองกินเบิ่งนะครับ นอกเหนือจากฮำแล้วนะครับ ลองเอาฝุ่นข้าวโพดนะครับ มันจะเป็นช่วงฤดูกาลเนาะนะครับ ช่วงฤดูกาลนี่ก็กำลังมีนะครับ กำลังหาง่ายก็ซื้อไว้นะครับ ซื้อใส่กระสอบไว้นะครับผม ควายเฮาจะได้อ้วน เนี่ย เจ้าเงินนะครับ กินดี ครั้งแรกนะครับ พี่บินเพื่อน ครั้งแรกเลยที่เขากิน ถือว่ากินดี กินดีนะครับ อาจจะหอมเนาะ ข้าวโพดเขาอาจจะหอมก็ได้นะครับผม สงสัยอิ่มแล้ว ก็พอนะครับ พอแล้วเก็บนะครับ แต่ว่าอยากให้ดีพี่เพื่อน พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องก็ให้กินตอนแลงนะครับ ให้กินตอนแลง มากินน้ำ มากินน้ำลูก ให้กินตอนแลง หลังจากกินยากินหยังเสร็จก่อนนอนนะครับผม ก็ลองให้กินเบิ่ง ให้กินตอนแลงนะครับ เพื่อที่จะให้เสริมกระดูกโครงสร้างนะครับ เสริมให้เขาอ้วนอุดมสมบูรณ์ เนี่ย กินอีกแล้ว อยากกินอีกแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับ ให้ชมนะครับ ควายที่ลุงเกษตรนะครับ เลี้ยงอยู่ภาคกลางนะครับ อยู่จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็เป็นมือใหม่ เป็นน้องใหม่ในวงการนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ฝากช่องนะครับ ไตเติ้ลนะครับ แชนแนลด้วยนะครับผม เพื่อพี่เพื่อนๆ นะครับ จะได้ดูนะครับ ได้ดูควายในภาคกลางนะ บ่ว่าจะเป็นควายอุทัย ควายนครสวรรค์ ควายชัยนาทนะครับผม อยู่ละแวกภาคกลางนะครับ เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับควายภาคอีสานเฮานะครับ ถ้าเผื่อเขาเปิดราคานะครับ หนุ่มเกษตรก็จะขอเป็นสื่อกลางนะครับ ไปถ่าย ไปเปิดราคาให้นะครับ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาเบิ่งนะครับ ชอบก็ซื้อนะครับ ซื้อไปพัฒนาต่อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆ น้อยๆ นะครับผม อัปเดตให้เบิ่งนะครับ ควายกินฝุ่นข้าวโพดเนาะ เขาเอิ้นเนาะนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผม ไตเติ้ลแชนแนลนะครับผม สวัสดีครับ